ครับไร่ซาไกแล็บครับมื้อนี้มาเบิง ประสิทธิภาพของการระบายน้ำนะครับ ของการ จัดสรรน้ำระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรพื้นที่ไร่มันเฮาเนี่ยครับ โดยการขุดคลองไส้ไก่น้อยๆเพื่อระบายน้ำลงไปเป็นธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบเปิดนะครับนี่ครับมาเบิงนะครับนี่ เห็นบ่ครับ น้ำสิไหลออกมาจากป่ามันนี่นะครับ ผมสิก้นนะครับ แต่งร่องนะครับ ไหลลงมานะครับนี่ไหล ไหลลงไปนี่นะครับ ก็คือมันสิไหลเร็วนะครับ น้ำสิไหลได้สะดวกลงไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทั้งนั้นนะครับ ลงไปหา ธนาคารน้ำใต้ดินระบบ เปิดของเฮานะครับบัดเช้าฝนก็ตกหนักนะครับประมาณชั่วโมงกว่านะครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งว่าน้ำมัน ลงไปได้ส่ำใดนะครับสิมีหลายเส้นนะครับ น้ำสิไหลออกจากฝั่งพุ่นนะครับ ฝั่งพุ่นคือเป็น ข้างบนนะครับน้ำจะไหลลงมาทางนี้หมดนะครับเฮาก็ขุดก็แต่งหม้องใดที่มัน สูงเฮาก็ขุดให้มัน slope ลงมานะครับให้น้ำไหลลงมาตาม เส้นทางที่เราต้องการนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับ รอบข้างก็ปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง มีหลายเส้นไหลออกมาจังซี่นะครับ ก็คือสิระบายได้เร็วถ้าฝนตกหนักต่อเนื่องกันนะครับ น้ำก็สิบ่ขังไร่มันเฮานะครับ เบิ่งนะครับนี่ ไหลมาจังซี่นะครับ ปุ่นบักเขือกระดกนะครับ ไปเบิ่งครับเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งว่าน้ำมันไหลมาจั่งใดนะครับ นี่นะครับ ไหลตามคลองมาแบบนี้นะครับคลองไส้ไก่น้อยเฮานะครับ ไหลมาแบบนี้ ขอบขอบเนี่ยผมปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นกล้วยปลูกบักพริกปลูกไม้ยืนต้นก็เป็นยางนาไม้กุงนะครับนี่เห็นบ่ครับ ที่ผมเฮ็ดกั้นไว้ เฮ็ดหม้องทดน้ำไว้นะครับเห็นบ่ เฮ็ดไว้ให้น้ำมันไหลช้าเพราะว่าช่วงที่มันแล้งฝนบ่ตกเนาะให้น้ำมันเวลามีเวลาซึมลงดินเห็นบ่ครับมันก็สิมากักอยู่นี่ ถ้าฝนบ่ตกอีกมันก็สิซึมลงไปครับ ชะลอให้มันกระจายความชุ่มชื้นให้ต้นไม้นะครับ ให้แปลงปลูกข้างบนเฮาเนี่ย เบิ่งนะครับน้ำไหลมานี่นะครับ นี่ครับเห็นบ่ไหลมานี่ครับ มันก็สิลงมาพี่ครับเห็นบ่ครับนี่น้ำสิมาเก็บอยู่พี่ครับเนี่ย ดูในชั้นของ ที่น้ำซึมลงได้ง่ายนะครับ นี่ไหลลงมาคลองไส้ไก่เฮานะครับ มาในเส้นนี้เห็นบ่ครับเส้นนี้ไหลลงมา จากไร่มันนะครับไร่มันใหญ่เฮาพุ่นครับไหลลงมานี่นะครับ ถ้ามันเต็ม ฮอดปากท่อมันก็สิไหลลงมานี่นะครับ นี่ไหลลงมานี่ นี่เข้ามาในนี่นะครับนี่เห็นบ่ครับล้อ พื้นที่หม้องนี้รองรับน้ำได้อีกเยอะเลยเห็นบ่ครับฝนตกประมาณชั่วโมงกว่านี่ มันก็เฮ็ดให้บ่ขังครับไหลลงมานี่ได้นี่ เหลืออีกเยอะค่อยสิเต็มนะครับ พอมันเต็มมันก็บ่ได้เต็มแล้วก็ล้นนะครับมันสิค่อยซึมซึมซึมถ้ามันบ่ได้ตกหนัก ถ้ามันบ่ได้ตกหนักต่อเนื่องกันหลายชั่วโมงอีหลีนะครับมันสิซึมไปเรื่อยนะครับลงใต้ดินคือเก็บไว้เป็นธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ นี่ ผมสิขุดไว้รอบๆเลยนะครับคลองนี่เห็นบ่ครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นน้ำไหลมาจากข้างบนพุ่นนะครับ ไหลมาจากแถวต้นม่วง มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆแล้วก็อ้อมมานี่นะครับอ้อมมานี่ สิมีสิมีท่อนะครับ มาเบิ่งนะครับ หน่อไม้เรากำลังออก พอเจอฝนนะครับนี่เห็นบ่ครับหน่อไม้กำลังออกหลายเลยครับ นี่ครับสิมีท่อหม้องนี้นะครับ นี่ ไหลมานี่ ถ้าเต็มหม้องนี้อีหลีนี่ทั้งหัวผมปิดไว้นะครับบ่ให้ไหลทะลุไป เพราะ น้ำมาฮอดนี่ ขึ้นเทิงระดับท่อนะครับฮอดระดับท่อมันก็สิไหล ตกลงมาในนี้เก็บเข้ามาในนี้เบิดครับ แปลงปลูกต้นไม้เรา ก็สิบ่ได้หน้าดินเราก็สิบ่ได้ขังน้ำสิบ่หึมนะครับบ่แฉะนะครับ เห็นบ่ครับหน่อไม้กำลังออกเลย ถูกฝน อันนี้หน่อไม้เลี้ยงนะครับ นี่แหละครับ เป็นการจัดสรรระบบน้ำนะครับ ออกแบบพื้นที่นั่นแหละครับ ให้มัน รองรับ การ อั่นฤดูฝนตกหนัก หรือว่าแล้งมันก็สิเฮ็ดให้น้ำเรานี่ อยู่ใต้ดินเรานี่เพิ่มขึ้นนะครับยามฝนตกแรงจั่งซี้ครับนี่ครับเหลืออีกเยอะนะครับที่สิรองรับน้ำได้พู้นน่ะ คลิปนี้ก็ รีวิวแบ่งปันกันนะครับ การเฮ็ดธนาคารน้ำใต้ดินระบบ เปิดนะครับ เพื่อรองรับ เก็บน้ำลงใต้ดินยามฝนตกหนัก ฝนตกแรงฝนตกเร่งฤดูฝนว่าซั่นเถาะครับ เราก็สิมีน้ำเติมไว้ใต้ดินเพื่อน้ำ ระบบน้ำบาดาลเรานี่ก็สิมีน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งฤดูแล้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ